สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ลินญาพารวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยง ท่านเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินใจ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบกันได้เลยค่ะสำหรับท่านแรกนะคะ คุณผู้ชมคะก็จะเป็นเลขดังของปู่ฤาษีอินดำนะคะ ซึ่งกำลังอยู่ในกระแสขณะนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางมานะคะที่ห้าแปดหนึ่งแล้วก็หกสองนะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารนะคะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางมาแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะที่หกหนึ่งเจ็ดนะคะ คุณผู้ชมคะ เลขชุดสองตัวให้ไว้ที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของมังกรนำโชคนะคะ คุณผู้ชมคะ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านก็ได้ให้เลขเด่นบนล่างมาที่หนึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะ ชุดเน้นๆของท่านนะคะที่ สามหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง ชุดรองนะคะที่ สองหนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วก็ ห้าหนึ่ง นะคะ คุณผู้ชมคะ เลขชุดสามตัวของท่านนะคะที่ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง แล้วก็ สามเก้าหนึ่ง นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางการจับมัดรวมนะคะของสองสำนักดังของแอดเวียงพิงแล้วก็แอดมุกหรือว่าเด็กจุกนะคะ คุณผู้ชมคะ เมื่องวดที่ผ่านมาก็ได้จับคู่โต๊ดกันนะคะ คุณผู้ชมคะก็ได้ให้เข้านะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับในงวดนี้นะคะ แนวทางของท่านนะคะ ก็ได้ให้มาแล้วนะคะ เป็นการ จับมัดรวมได้ที่ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์สอง หนึ่งสอง สองสอง แล้วก็ สามสอง นะคะ คุณผู้ชมคะ เราก็มาตามกันต่อในงวดนี้นะคะ ว่าแนวทางของท่านนั้นจะเดินดีอีกหรือเปล่าจะเข้าอีกหรือไม่นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ เมื่องวดที่ผ่านมา หกแปด ของท่านนะคะ ก็ได้ให้เข้าเป็นเลขคู่ท้ายสองตัวบนตรงๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับในงวดนี้ท่านใดที่ตามต่อแล้วก็รอคอยอยู่ก็มารับกันไปได้เลยค่ะ ซึ่งท่านก็ได้ให้เลขเด่นเอาไว้ที่หกนะคะ คุณผู้ชมคะ เลขชุดสองตัว เจ็ดสอง เจ็ดหก แล้วก็ชุดเม็ดเดียวเน้นๆของท่านที่ หกสอง นะคะ แล้วก็ชุดสามตัวที่ เจ็ดหกสอง นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดสมชัยคล่องธนกฤษนะคะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งแอดท่านนี้นะคะก็ ไม่ไม่เชิงว่าเชียร์หรืออะไรนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ แต่แอดมินก็ชื่นชอบท่านนี้เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าแนวทางของท่านนั้นเดินดีมาตลอดนะคะ คุณผู้ชมคะ ท่านให้บนล่างแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าบนนะคะ แต่เมื่องวดที่ผ่านมา สามหก ของท่านได้หลุดโค้งลงไปข้างล่างนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับงวดนี้นะคะ ท่านก็ได้ให้มาแล้วในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านให้เลขชุดบนล่างมาที่ หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็ สามหนึ่ง นะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วท่านก็ยังบอกอีกว่าจับ หก เจ็ด แล้วก็ แปด ไปใส่ในเลขสองตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเลขที่ท่านให้จับนี้จะเป็นหลักร้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ ก็มา ลุ้นกันนะคะว่าสำหรับในงวดนี้แนวทางของท่านจะเดินดีอีกหรือเปล่า จะเข้าอีกหรือไม่ หรือว่าจะหลุดโค้งลงไปเป็นข้างล่างอีกนะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดปัญญานะคะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านก็ได้ให้แนวทางเลขเด่นนะคะ มาที่ เจ็ด รอง เก้า นะคะ ให้ชุดล่างมาที่ สามเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด ชุดบนนะคะที่ เก้าสอง สี่เก้า แล้วก็ แปดห้า นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดหยกครุฑนะคะคุณผู้ชมคะเมื่องวดที่ผ่านมานะคะสามหกของท่านนะคะก็ได้ให้เข้าเป็นเลขชุดคู่ท้ายล่างตรงๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านก็ได้ให้แนวทางมาแล้วนะคะชุดบนล่างนะคะที่ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด สี่หนึ่ง สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปดนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดคนไทยบ้านนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็มีหลายฉบับเหมือนกันนะคะที่แอดมินนำมาก็จะเป็นอีกฉบับหนึ่งที่ท่านได้บอกว่าเป็นของแท้นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางของท่านนะคะเลขชุดสามตัวท่านในไว้ที่ห้าหกสอง สี่หกหนึ่งเลขชุดสองตัวนะคะที่หกสอง หกหนึ่ง สี่หก หนึ่งเก้า แล้วก็เก้าสองนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดนพรุษนักคำนวณนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็มีหลายฉบับเหมือนกันค่ะที่แอดมินนำมานำให้คุณผู้ชมได้รับชมนี้ก็จะคัดฉบับที่ท่านให้เม็ดเดียวเน้นๆบนล่างมานะคะเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคนะคะคุณผู้ชมคะในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านก็ได้ให้ชุดบนมาที่สามเจ็ดหนึ่งชุดล่างเจ็ดเก้านะคะคุณผู้ชมคะ เท่าที่แอดมินสังเกตมาหลายๆสำนักนะคะคุณผู้ชมคะเลขสามเลขเจ็ดเลขหนึ่งจะมาแรงนะคะแล้วก็สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสามเอ่อ หนึ่งเจ็ดสามนี่ก็ค่อนข้างจะหลายๆสำนักให้มาเช่นเดียวกันนะคะซึ่งได้ไปตรงกับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณป้าแดงที่ท่านเคยให้เอาไว้เมื่อเดือนก่อนนะคะที่แล้วก็ท่านยังฝากมาบอกอีกนะคะว่า ลองเสี่ยงโชคดูนะคะเลขสามเจ็ดหนึ่งของท่านนะคะอาจจะออกในงวดใดงวดหนึ่งในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็ได้นะคะบางทีอาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมคะ ก็เป็นแต่เพียงการคาดเดาเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบแนวทางของอาจารย์และสำนักใดก็นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนในงวดแรกของปีเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ